สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอดมินน้ำเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา อันนี้เป็นตู้ แปด นิ้วเบิ้ล อันนี้จะเป็น สิบ นิ้วเบิ้ล อันนี้จะเป็น สิบสอง นิ้วเบิ้ล ดูรายละเอียดของตัว แปด นิ้วเบิ้ลก่อน ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม แล้วก็มีล้อด้วยนะคะอ่ามีล้อด้วย อันนี้ก็ด้านข้างของเขานะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บไมค์นะคะ เรามาดูฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้เป็นของไมค์หมดเลยนะคะ อันนี้ volume ของไมค์ก็ต้องใช้ควบคู่กันเนาะ อันนี้ volume ไมค์อันนี้ก็จะเป็นปรับเบสนิดหน่อย ปรับเสียงแหลมนิดหน่อย แล้วก็จะมี Echo เราสามารถปรับได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว อี คิว เราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาชอบแบบไหน เราลองปรับได้เลย ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นปรับเสียงนะ อันนี้ volume ตัวแม่ อันนี้ volume ตัวลูก อันนี้จะเป็นปรับเบสนะ อันนี้เป็นปรับแหลมนะคะ อันนี้ก็จะไป gain เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียบกีตาร์ก็ได้ อันนี้เสียบกีตาร์ได้ อันนี้จะเป็นไมค์เสียบไมค์ที่หนึ่งไมค์ที่สองก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดเนาะ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ชาร์จนะคะ อ่าฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็น เอส ดี card ได้ อันนี้จะเป็นโหมดบลูทูธ อ่ามาดูของแถมว่าเรามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จ มันจะมีรีโมท แล้วก็จะมีตัวต่อตรงเป็นสายต่อตรงสองอองหนึ่งให้นะคะ ถ้าเป็นตัวไมค์ตัวไมค์นี้จะเป็นตัวชาร์จได้นะ ตัวไมค์นี้จะแถมแถมให้สองนะสองอันนะเป็นไมค์ลอยคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานที่ฐานชาร์จนะ เราก็จะมีที่ชาร์จไปให้ ที่ชาร์จฐานนะคะ ไปให้จะอยู่ในกระเป๋าอันนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ แปด นิ้วเบิ้ลนะ ก็คือสนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ อ่าเรามาฟังเพลงกันว่าเสียงดีหรือเปล่านะ
ของฉันของฉันแค่ดีนะ ของฉัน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 
ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น สิบ นิ้วเบิ้ลด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆ แล้วก็จะมีล้อนะคะ อันนี้สามารถเลื่อนได้นะ ส่วนด้านหลังด้านข้างก็จะแบบนี้มีรูจับด้วยค่ะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบที่วางไว้ไม้เนาะ ส่วนฟังก์ชันของเขานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของไมค์ อันนี้ volume ของไมค์อันนี้ก็จะเป็นเบส อันนี้ก็จะเป็นแหลม เราสามารถปรับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Echo นะคะ ใครชอบมากก็ปรับมาก อันนี้ก็จะเป็น อี คิว เราสามารถปรับได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเลือกโหมด มีบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นอยู่ stop อันนี้จะเลื่อนกลับ อันนี้ก็จะไปข้างหน้าเนาะ กดตัดโดยอัตโนมัติ มันจะได้ยินแค่เสียงเรา มันจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะคะ พอหยุดพูดปุ๊บ มันจะได้ยินเสียงเพลงทันที อ่า เห็นไหม อันนี้ก็คือต้องใช้ควบคู่กันนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม Echo gain gain ตัวแม่ก็คือต้องใช้ควบคู่คุมเสียงทั้งหมด อันนี้เป็นปุ่ม volume อันนี้ก็จะเป็นเบส อันนี้ก็จะเป็นแหลม อันนี้แล้วแต่เราจะชอบเราก็สามารถเลื่อนปรับได้เลย อันนี้ก็จะเป็น gain เราก็ตั้งไว้ตรงกลางก็พอ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเสียบกีตาร์ได้ เเสียบไมค์ได้สองรูนะคะ ตัวนี้นะ เป็นสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จนะคะ ของแถมของเราก็จะมีไมค์สองตัว อันนี้เป็นไมค์ลอยตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้ไมค์ลอยตัวที่สองนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีโมท แล้วก็มีที่ชาร์จ แล้วก็สายสองออกหนึ่งที่เราไม่อยากเชื่อมต่อบลูทูธ เราจะต่อตรงได้เลย เราสามารถเสียบตรงนี้ได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้แล้วเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงจะดีขนาดไหนนะคะ
เอาบ่มี ยอดดวงใจได้บ่ปรับบรังสีได้ไหม
ถัดมาจะเป็นตัว สิบสอง นิ้วเบิ้ลนะคะ สิบสอง นิ้วเบิ้ลด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้จะมีหูจับให้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวที่ไว้ใหม่นะคะ ส่วนฟังก์ชันของเขาเรามาดูได้เลย แปด นิ้วเบิ้ล สิบ นิ้วเบิ้ลคือฟังก์ชันเหมือนกัน อันนี้ สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของไมค์ อันนี้จะเป็น gain master ของไมค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปรับเบสอ่ะ เสียงแหลม ตัวนี้จะเป็น Echo ตัวนี้ก็จะเป็น gain นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อี คิว เราสามารถปรับได้นะคะ เรามาดูฟังก์ชันของเขา ฟังก์ชันของเขาด้านบนจะเป็น ยู เอส บี เราเสียบ ยู เอส บี ได้ เอส ดี card ได้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมด เราสามารถเลือกได้สามโหมด จะเป็น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ เอฟ เอ็ม ส่วนตัวนี้จะเป็นสองปุ่มที่พูดแล้วมันจะตัดเสียงโดยอัตโนมัติ ตอนนี้หนูใช้ฟังก์ชันนี้อยู่ หนูพูดมันจะไม่ได้ยินเสียงเพลง แต่ถ้าหนูหยุดปุ๊บ มันจะได้ยินเสียงเพลงทันทีเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มของตัวเสียงทั้งหมด อันนี้จะเป็นควบคุมเสียงทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม master เป็นปุ่มเบส อันนี้ก็จะเป็นแหลม ส่วนตัวนี้ก็เป็น gain วางไว้ตรงกลางก็พอ เสียบกีตาร์ได้ อันนี้เสียบไมค์ได้รูที่หนึ่ง เสียบไมค์ได้ตัวที่สอง อันนี้เป็นปุ่มปุ่มปิดเปิด power ของตัวชุดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ชาร์จ เราไม่ไม่เชื่อมต่อบลูทูธเราสามารถต่อตรงได้เลยนะ อันนี้นะ ของแถมของเขาก็จะมีไมค์สองตัวที่พูดอยู่ตรงนี้อันไมค์ที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้ไมค์ที่สองนะคะ มีรูโหมดให้ มีที่ชาร์จให้ แล้วก็มีสายสองออกหนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้ โอเค เราลองฟังเสียงดูว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนนะคะ ไอ้สามชุดนี้ที่ลูกค้าดูอยู่เป็น สิบสอง นิ้วเบิ้ล สิบ นิ้วเบิ้ล แล้วก็ แปด นิ้วเบิ้ล อันนี้เป็นไม้เกรด A อย่างดีเฮียต้อยคัดมานะคะ อันนี้นะ อันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะคะ ราคาที่แจ้งไปส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าสนใจทักแชทได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดก่อนได้ค่ะ